หมดคำสิเว้าเบิ่งแหน่ ตอนนี้บ่ายโมงเลย บ่ทันตื่นเบิ่ง เบิ่งเอา ปลุกก็บ่ทันตื่นดูน่ะพี่ปิงแง้ม แง้ม เลี้ยงมาแล้วก็ฮักเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงมาแล้วก็ฮักเหม็นปานใดก็หอมเนี่ย พู้นน่ะเบิ่งเพิ่นนอนเปียง เฒ่าแล้ว พู้นน่ะ ซั่วสิอาบน้ำให้ได้ พู้น พู้นเอาหาวสิหาวสิพี่ปิงหาวสิ ว้า <laughs> เอ้ยคือมึนตาแล้ววะตานี่คือบ่มึนวะฮะตานี่คือบ่มึนเลย อ้ายหิวน้ำไหมหิวน้ำไหม อย่าง ปิ๊บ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 ฟันเพิ่นบ่มีแล้วเพิ่นต้องเอาแบบนี้ แต่ว่าอันนั้นบ่เห็นเด้อจ้ะ ไอ้ แนวเอาน้ำให้เพิ่นกิน เลี้ยงดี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  เฒ่าแล้ว เนาะ หืมว้าย <laughs> โอ้ยเฒ่าแล้ว อีพ่อ ตัดขนก็ต้องค่อยๆตัด ป้อนข้าวคักก็ลูกน้อยอยู่เด้ ป้อนข้าวเนาะอืม อืม วิธีป้อนข้าวหมา ป้อนข้าว อ้าปากเลยยำยำยำอ่า วับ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 ปุ่น เขาก็ป้อนคนนี่พี่น้อง ไม่แม่นธรรมดาดิ ดูแลเขาก็คนพุ่นดิ กินได้ไหม อ่านี่นี่อ่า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 ยำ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  เพราะว่าเพิ่นเวลา ลูกเพิ่นสิลุกบ่คายได้เด้อจ้ะ เห็นไหม อืมมาบ สำบายคัก ติ้ว <laughs> ยามคืนนี่ย่างลิ่ว ตอนกลางคืนเดินลิ่วลิ่วลิ่วตอนกลางวันไม่ยอม นอนอย่างเนี้ยอ่ะ กินข้าวกินข้าวยำ มันเปื้อนแม่นะเนี่ย นี่แหละผู้ใดมีหมาเนี่ย เลี้ยงเอา ถ้าตัวนี้ไปแล้วก็คือบ่เลี้ยงอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ เพราะว่ามัน ที่แรกเราเลี้ยงเราก็บ่คิดว่ามันสิอยู่โดนปานนี้เนาะ เพิ่นก็อยู่กับเราโดนแล้ว เราก็เลี้ยงเอา ปีที่แล้วยังแล่นเตะฟุตบอลอยู่เดะปีนี้เฒ่าคัก ถ้าเป็นคนก็อยู่ประมาณร้อย ร้อยหลายปีอะจ้ะ ใช่ไหม อันนี้ อันนี้บ่ได้เอาลงมันนี่ดอก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแมวน้ำมากินอืมยำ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 แมวอ่ะจึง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 คนขี้ข้านซื่อๆดอกนี่มันยังขี้ข้านขี้ข้านซื่อๆนี่ขี้ข้านตื่นแม่นบ่ล่ะน่ะขี้ข้านตื่นซื่อๆนิสัยนิสัยเนี่ยลูกอยู่นิสัยขี้ข้านตื่นนอนก็นอนอยู่ข้างล่างไกลคนแต่กี้นอนนำคนบัดนี้หมอเฒ่าแล้วเลยให้นอนข้างล่างเพราะสิตกที่นอนตกเตียงตกที่นอนมันสูงค่ะก็มีลูกของตัวแอมยำยำ <laughs> แซ่บปะอาแซ่บไหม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 จริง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 ปิ้วปิ้วปิ้วมีหมาเฒ่าก็เป็นจังซี่ยิงพูดน่ะพูดน่ะอุ้ยอุ้ยอันน่ะโอ้ยพุ่นว่าเบิ่งฟันเพิ่นว่ามีฟันเดี๋ยวมีฟันอยู่สี่เดี๋ยวเดี๋ยวปีนไปเยอะว้าอะปะอะปะนี่เดี๋ยวจะมากับเหนียวหนึ่งสองสามแป๊วไปยังยังยังนอนกินคักก็เทวดา ยิ่งกว่าเทวดานะหมาตัวเนี้ยไม่ธรรมดาอืมนะสิลุกเลยเด้อพี่น้องสิลุกเด้อบัดนี้สิลุกเด้อบัดนี้ปิ้วเฒ่าแล้วเฒ่าแล้วเหยียดข้าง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 ไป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 ขี้เลยขี้เลยขี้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 เลยขี้เลยขี้เลยไปเยี่ยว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  เยี่ยวเลยเยี่ยวเลยเยี่ยวเลย อ่ะเดินเดินเร็ว ติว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 ปักกี้ อ่ะดูกล้องหน่อยเร็วไอ้ดูกล้องหน่อยเร็วดูกล้องหน่อยเร็ว อืม มันเคี้ยว มันเคี้ยวพี่ปิงเนี่ย กินข้าวก่อนกินข้าวให้อิ่มเลย ตรงนี้นะคะเขาจะนอนอยู่ข้างเดียว มันก็เลยเป็นเป็นดำดำ เพราะมัน อาบน้ำแล้วก็เหมือนเดิมนะจ๊ะ เพราะพี่ปิงจริงแล้ว สะอาดมากเลยดำหมด <laughs> ดำหมดดำหมด กินข้าวให้อิ่มก่อน เสียดายของแป้วยำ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  หมาเทวดานะจ๊ะหมาเทวดา หมาเทวดาเอาคำหนึ่งคำหนึ่งคำ แป้วอิ่มยัง แป้วยำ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  ไอ้อีคำสุดท้ายคำสุดท้าย คำสุดท้ายแล้วนะคำสุดท้ายนะ คำสุดท้ายละ หนึ่งสองสามแม่ คำสุดท้าย อ๋อคำสุดท้ายเหลือเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวแล้วขี้แล้วนะจ๊ะเมื่อตะกี้ ไปเยี่ยวไปขี้แล้วสบายแล้วทีเนี้ย มีแต่เดินตอนนี้เขาเดินใหม่ๆไม่ค่อยได้นะจ๊ะ ต้อง พยุงก่อน แต่ถ้าได้เดินได้ก็คือเดินยาวเลย เช็ดปากเช็ด ปากเช็ดปากเช็ดปาก ชีวิตพี่ปิง กับ คุณเลี้ยง อายุถ้าปีตีเป็นคนก็คือ อ่า ร้อย ตีไปร้อยสิบปีไปนี่ พุดเดิ้ลนะจ๊ะนี่ พุดเดิ้ล ตื่นแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน ชีวิตพี่ปิงนะ ชีวิตพี่ปิงเนี่ย อาบน้ำให้บ่อยนี่ตรงนี้เขาจะขาไม่แข็งแรงเขาจะนอนอยู่ข้างเดียวเวลาเราไม่อยู่ ดูแลนะคะใครมีหมา ใครมีหมา แก่ก็เลี้ยงเขามาก็ต้องดูแลนะจ๊ะอย่าปล่อยปละละเลยเขานะ เพราะเขาก็อยู่กับเราสงสารเขานะคะ ไม่ใช่ว่าเขาแก่แล้วก็คือไม่ดูแลเขานะ ต้องดูแลเขานะคะ เพราะเขาอยู่กับเรา ฝากให้คิดสำหรับคนที่ เลี้ยงหมาแล้วแก่แล้วก็เอาทิ้งแล้วก็เกียจดูแลนะคะ ถ้าเราไม่ดูแลเขาใครเขาจะดูแล